สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ค่ะ ซึ่งทางรายการได้รับการสนับสนุนจากคณะนิติศาสตร์ และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ และในวันนี้ดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผล เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ฟังคะช่วงนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีกฎหมายฉบับหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจจากผู้คนในสังคมกันเป็นอย่างมากนะคะ เพราะกฎหมายฉบับนี้เพิ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ และเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกคนก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนกันค่ะ คุณผู้ฟังคงพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า ดิฉันหมายถึงพระราชบัญญัติจราจรทางบก ฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 ค่ะ ดังนั้นวันนี้จึงขอนำเสนอสาระสำคัญในกฎหมายฉบับนี้ให้แก่คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ พระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 เป็นฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่มีมาก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ยกเลิกฉบับเก่าไปทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟัง หากส่วนไหนที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม ก็ยังคงบังคับใช้ได้ต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ มาตรา 35 จะมีข้อปฏิบัติให้รถที่มีความเร็วช้า หรือมีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่น ที่ขับในทิศทางเดียวกัน ต้องขับรถให้ใกล้ขอบทางเดินรถด้านซ้าย เท่าที่จะกระทำได้นะคะ การขับรถบรรทุก รถบรรทุกคนโดยสาร หรือรถจักรยานยนต์ในทางเดินรถ ซึ่งได้แบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ตั้งแต่2ช่องขึ้นไป หรือได้จัดช่องเดินรถประจำทางด้านซ้ายไว้โดยเฉพาะ ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องเดินรถด้านซ้ายสุด หรือใกล้เคียงกับช่องเดินรถประจำทาง และต้องขับรถให้ใกล้ขอบทางเดินรถด้านซ้าย เท่าที่จะกระทำได้ค่ะ หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนะคะ ก็จะถูกปรับไม่เกิน 4,000 บาทค่ะ ซึ่งเพิ่มจากเดิมที่มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทไปมากเลยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งจะไม่ใช่ข้อปฏิบัตินี้ จะไม่ใช้ข้อบังคับนี้นะคะ แก่รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลที่มีน้ำหนักรถไม่เกิน 2,200 กิโลกรัม หรือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คน ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ค่ะ และมาตรานี้ยังเพิ่มข้อกำหนดยกเว้นให้สามารถเดินรถทางขวาของทางเดินรถได้ หากในช่องเดินรถนั้นมีสิ่งกีดขวาง หรือถูกปิดการจราจรค่ะ หรือเป็นกรณีที่จะต้องเข้าช่องทางให้ถูกต้อง เมื่อเข้าใกล้ทางร่วมทางแยก หรือขณะจะแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นค่ะคุณผู้ฟัง มาตรา 43 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถ อนุมาตรา 1 ในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับค่ะ อนุมาตรา 2 ในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น อนุมาตรา 3 ในลักษณะกีดขวางการจราจรค่ะ อนุมาตรา 4 โดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินค่ะ อนุมาตรา 5 ในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดา หรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัย หรือไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นค่ะ อนุมาตรา 6 คร่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องเดินรถ เว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถ เลี้ยวรถ หรือกลับรถค่ะ อนุมาตรา 7 บนทางเท้า โดยไม่มีเหตุอันสมควร เว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารก คนป่วยหรือคนพิการ อนุมาตรา 8 ในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต หรือร่างกายของผู้อื่นค่ะ อนุมาตรา 9 ในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือ หรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้น ทั้งนี้ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดค่ะ สำหรับมาตรานี้โดยรวมคล้ายบทบัญญัติเดิมนะคะ มีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย สาระสำคัญส่วนใหญ่จะไปแก้ในส่วนของบทลงโทษที่หนักขึ้นค่ะ หากฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 3 อนุมาตรา 4 อนุมาตรา 6 อนุมาตรา 7 หรืออนุมาตรา 9 นะคะ จะมีโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาทค่ะ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ปรับตั้งแต่ 400 บาทถึง 1,000 บาทค่ะ หากฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 1 หรืออนุมาตรา 5 นะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ในส่วนนี้อัตราโทษยังเท่าเดิมนะคะ คุณผู้ฟัง แต่ถ้าฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 8 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาท ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ซึ่งเพิ่มไปจากเดิมจะต้องรับโทษในอัตราเดียวกันกับกรณีฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 1 หรืออนุมาตรา 5 ค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระราชบัญญัตินี้มีบทบัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ คือมาตรา 43 ทวิทับ 1 ใช้ในกรณีที่มีอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้น และมีเหตุอันเชื่อได้ว่าผู้ขับขี่ หรือบุคคลที่อาจเป็นผู้ขับขี่ เสพยาเสพติดให้โทษ หรือเสพวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท หากบุคคลดังกล่าวอยู่ในภาวะหมดสติ หรือได้รับอันตรายแก่กาย จนไม่อาจให้ความยินยอมในการตรวจสอบการมีสารอยู่ในร่างกายได้ ให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจขอให้แพทย์ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจพิสูจน์บุคคลดังกล่าว ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดค่ะ ซึ่งการตรวจพิสูจน์ของแพทย์ให้ทำได้เท่าที่จำเป็นและสมควร โดยเก็บตัวอย่างเลือด ปัสสาวะ หรือของเสียอย่างอื่นจากร่างกายของบุคคลดังกล่าวนะคะ ด้วยวิธีทางการแพทย์ และใช้วิธีการที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ค่ะ ทั้งจะต้องไม่เป็นอันตรายอย่างอื่นต่อร่างกายหรืออนามัยของบุคคลนั้นค่ะ ทั้งนี้การดำเนินการตามมาตรานี้กำหนดให้นำมาใช้แก่กรณีผู้ขับขี่เมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น และบุคคลดังกล่าวอยู่ในภาวะหมดสติ หรือได้รับอันตรายแก่กาย จนไม่อาจให้ความยินยอมในการทดสอบการมีสารอยู่ในร่างกายด้วยค่ะ โดยเป็นไปตามมาตรา 142 วรรค 6 ค่ะ คุณผู้ฟังคะตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ มาตรา 123 มีข้อกำหนดสำหรับผู้ที่อยู่ในรถยนต์ ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผู้ขับขี่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งตลอดเวลาในขณะขับรถยนต์ค่ะ 2. คนโดยสารเองก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะนั่งที่นั่งตอนใดในรถก็ตามค่ะ ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาในขณะโดยสารรถยนต์ค่ะ 3. หากคนโดยสารเป็นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี ต้องจัดให้นั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก หรือนั่งในที่พิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ เว้นแต่ในกรณีที่ผู้ขับขี่หรือคนโดยสารมีเหตุผลทางสุขภาพ อันไม่สามารถรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งได้ ก็จะได้รับยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ดังกล่าวค่ะ แต่บุคคลนั้นต้องมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ คุณผู้ฟัง หากผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารฝ่าฝืนไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ซึ่งจากเดิมปรับเพียงไม่เกิน 500 บาทค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก และที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตราย และวิธีการป้องกันอันตราย ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรานี้ ให้เป็นไปตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 90 วัน นับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับค่ะ ก็คงต้องรอไปก่อนนะคะคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ มีบทยกเว้นให้คนโดยสารนอกจากคนโดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าในรถบางประเภท ไม่ต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัย หรือไม่ต้องปฏิบัติตามมาตรา 123 ค่ะ ได้แก่ รถนั่งสองแถว รถบรรทุกคนโดยสารขนาดเล็ก ที่มีการจัดที่นั่งตามความยาวของรถ รถกระบะ รถกึ่งกระบะ หรือรถยนต์อื่นตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนด หากได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การบรรทุกคนโดยสารต้องไม่เกินจำนวนตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดสำหรับรถยนต์แต่ละประเภท และการโดยสารนั้นต้องไม่มีการยืนหรือนั่งโดยสารในลักษณะที่เป็นการเสี่ยงภัย ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดสำหรับรถยนต์แต่ละประเภทค่ะ และ 2. การขับรถยนต์ต้องใช้อัตราความเร็วตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดนะคะ ซึ่งอาจกำหนดแยกตามประเภทรถยนต์ก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยเป็นไปตามมาตรา 123/1 ค่ะคุณผู้ฟัง และมาตรา 123/2 นะคะ ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถยนต์ในขณะที่มีคนโดยสารนั่งแถวตอนหน้าเกิน 2 คน หรือคนโดยสารที่นั่งแถวตอนหน้านั้นไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรา 123 หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทค่ะคุณผู้ฟัง เอาละค่ะ ตอนนี้ดิฉันว่าให้คุณผู้ฟังได้ไปพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วมาต่อในประเด็นของการปฏิบัติตามกฎจราจรฉบับใหม่นี้ในช่วงที่2ของรายการกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ กลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการตราชูคู่ชาวบ้านกันนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ กับประเด็นทางกฎหมายให้แก่คุณผู้ฟังได้รับทราบกันในทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ค่ะ และในวันนี้ทางรายการได้นำเสนอสาระสำคัญของพระราชบัญญัติจราจรทางบก ฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 นะคะ ก็ยังมีในส่วนอื่นที่จะกล่าวต่อไปในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟัง มาเริ่มที่ประเด็นการแข่งรถบนถนนกันนะคะ ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้มาตรา 134 ห้ามมิให้ผู้ใดแข่งรถในทาง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรค่ะ ซึ่งหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจากการแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 12 พ.ศ. 2562 หมายความว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือข้าราชการตำรวจ ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่ารองผู้กำกับการ หรือเทียบเท่าที่ได้รับแต่งตั้งจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ คุณผู้ฟังคะ กฎหมายจราจรเดิมก็ห้ามนะคะในเรื่องการแข่งรถในทางอยู่แล้วค่ะ หากฝ่าฝืนทำการแข่งรถในทาง ตามกฎหมายใหม่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 30 วัน แต่ไม่เกิน 180 วัน หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ซึ่งในส่วนของโทษดังกล่าวนี้ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะคุณผู้ฟัง และยังมีในส่วนของมาตรา 134 วรรค 2 ที่แก้ไขเพิ่มเติมเข้ามาในพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับใหม่นี้ค่ะ โดยกำหนดลักษณะในการพยายามแข่งรถในทางไว้ว่า ผู้ใดรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทาง หรือสาธารณสถานใกล้ทาง พร้อมด้วยรถตั้งแต่ 5 คันขึ้นไป โดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทาง หรือรถที่ใช้ในการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกัน มีการดัดแปลง หรือปรับแต่งรถให้มีสภาพไม่ถูกต้องตามมาตรา 6 วรรค 1 หรือมาตรา 10 ทวิ หรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใด อันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งรถในทาง ให้ถือว่าผู้นั้นพยายามแข่งรถในทาง ซึ่งจะต้องระวังโทษ 2 ใน 3 ของอัตราโทษฐานแข่งรถในทางค่ะคุณผู้ฟัง เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อการอื่น หรือตนมิได้ร่วมหรือมีส่วนรู้เห็นว่าจะมีการแข่งรถในทางนั้นค่ะ ซึ่งตามมาตรา 6 วรรค 1 กำหนดว่า ห้ามมิให้ผู้ใดนำรถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง หรืออาจเกิดอันตราย หรืออาจทำให้เสื่อมเสียสุขภาพอนามัยแก่ผู้ใช้ คนโดยสารหรือประชาชนมาใช้ในทางเดินรถค่ะ ส่วนมาตรา 10 ทวิกำหนดว่า ห้ามมิให้ผู้ใดนำรถที่เครื่องยนต์ก่อให้เกิดก๊าซ ฝุ่นควัน ละอองเคมี หรือเสียงเกินเกณฑ์ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดมาใช้ในทางเดินรถค่ะ ดังนั้นหากรถที่ใช้ในการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันนั้น มีการดัดแปลงหรือปรับแต่งรถให้มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง หรืออาจเกิดอันตรายทำให้เสื่อมเสียสุขภาพอนามัย หรือเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ที่ก่อให้เกิดก๊าซ ฝุ่น ควันละอองเคมี มลพิษทางอากาศ หรือเสียงดังเกินมาตรฐาน ก็จะถือว่าเข้าลักษณะของการพยายามแข่งรถในทางได้ค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับเรื่องการแข่งรถในทางนี้นะคะ หากมีการกระทำผิดกรณีดังกล่าวเกิดขึ้น ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังกำหนดไว้ในมาตรา 160 เป็นจะ ให้เจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ฟ้องผู้ต้องหา อาจมีคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาวางข้อกำหนด ให้บิดามารดา หรือผู้ปกครอง ระวังผู้กระทำที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ซึ่งยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ ไม่ให้ไปกระทำความผิด ฐานแข่งรถในทางซ้ำอีกค่ะ หากศาลเห็นสมควรให้มีอำนาจวางข้อกำหนดให้บิดามารดา หรือผู้ปกครองระวังผู้นั้นไม่ให้กระทำความผิดฐานแข่งรถในทางซ้ำอีก ตลอดเวลาที่ศาลกำหนด ซึ่งต้องไม่เกิน 3 ปีค่ะ และกำหนดจำนวนเงินตามที่เห็นสมควร ซึ่งบิดามารดาหรือผู้ปกครองจะต้องชำระต่อศาลไม่เกินครั้งละ 50,000 บาท ในเมื่อผู้นั้นกระทำความผิดฐานแข่งรถในทางซ้ำอีกค่ะ กรณีของการวางข้อกำหนดของศาลดังกล่าวนะคะ อาจใช้กับบุคคลที่ผู้กระทำผิด ซึ่งยังเป็นผู้เยาว์นั้นอาศัยอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ ถ้าบุคคลดังกล่าวยอมรับข้อกำหนดนั้นนะคะ อีกกรณีหากผู้กระทำมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ฟ้องผู้ต้องหา อาจมีคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาสั่งให้ผู้กระทำการดังกล่าวทำทัณฑ์บนค่ะ หากศาลเห็นสมควรจะสั่งให้ทำทัณฑ์บน โดยกำหนดจำนวนเงินไม่เกิน 50,000 บาทว่าผู้นั้นจะไม่กระทำความผิดฐานแข่งรถในทางซ้ำอีก ตลอดเวลาที่ศาลกำหนด ซึ่งต้องไม่เกิน 2 ปีนะคะ และจะสั่งให้มีประกันด้วยหรือไม่ก็ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะการแข่งรถในทางยังมีข้อห้ามไม่ให้ผู้ใดจัดโฆษณา ประกาศชักชวน หรือดำเนินการด้วยวิธีการใด เพื่อให้มีการแข่งรถในทาง โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ ซึ่งมีบัญญัติอยู่ในมาตรา 134/1 ค่ะ หากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นอกจากนี้ในมาตรา 134/2 นะคะกำหนดเอาผิดผู้รับดำเนินการดัดแปลง หรือปรับแต่งรถให้มีสภาพไม่ถูกต้องตามมาตรา 6 วรรค 1 หรือมาตรา 10 ทวิ ไม่ว่าจะมีสินจ้างหรือไม่ก็ตามนะคะ หากรถนั้นได้ถูกนำไปใช้ในทางเดินรถ ให้ถือว่าผู้นั้นฝ่าฝืนมาตราดังกล่าวแล้วแต่กรณีค่ะ ซึ่งในกรณีฝ่าฝืนมาตรา 6 วรรค 1 ต้องรับโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ หากฝ่าฝืนมาตรา 10 ทวิ จะมีโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาทค่ะ และหากมีการนำรถนั้นไปใช้ในการแข่งรถในทาง ก็จะถือว่าผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการแข่งรถในทาง ซึ่งจะต้องระวังโทษ 2 ใน 3 ของอัตราโทษฐานแข่งรถในทางค่ะ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น หรือไม่มีเหตุอันควรรู้ว่าจะมีการนำรถดังกล่าวไปใช้ในการแข่งรถในทางค่ะคุณผู้ฟัง มาที่ประเด็นสำคัญนะคะ คือการเมาแล้วขับค่ะ ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุมาตรา 2 ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ยังไม่ได้กล่าวในส่วนของอัตราโทษค่ะ ซึ่งตามมาตรา 160 ตรีวรรค 1 กำหนดโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ มีกำหนดไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ไปเลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นกำหนดโทษตามกฎหมายเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมจะอยู่ในมาตรา 160 ตรีทับ 1 ค่ะคุณผู้ฟัง เป็นการกระทำความผิดกรณีขับขี่รถขณะเมาสุราซ้ำอีก ภายใน 2 ปี นับแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรกค่ะ ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ และหากผู้กระทำผิดในกรณีขับขี่ขณะเมาสุรานั้น เป็นผู้ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตขับขี่รถนะคะ หรือถูกพักใช้ หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ ผู้กระทำต้องระวังโทษสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดสำหรับความผิดนั้นอีก1 ใน 3 ค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากนี้หากการกระทำดังกล่าวนี้เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ อันตรายสาหัส หรือถึงแก่ความตาย ให้ศาลพิพากษาเพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดอีกกึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับความผิดนั้นค่ะ โดยเป็นไปตามมาตรา 160 ตรีทับ2ซึ่งกำหนดโทษในแต่ละกรณีนั้นจะมีบัญญัติไว้ในมาตรา 160 ตรีวรรค 2 วรรค 3 และวรรค 4 ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับเดิม ดังนี้ค่ะคุณผู้ฟัง มาตรา 160 ตรีวรรค 2 จะเป็นกรณีเมาแล้วขับจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ มีกำหนดไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ มาตรา 160 ตรีวรรค 3 นะคะ จะเป็นกรณีเมาแล้วขับจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส มีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 6 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 120,000 บาทค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ มีกำหนดไม่น้อยกว่า 2 ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ และมาตรา 160 ตรีวรรค 4 นะคะ เป็นกรณีเมาแล้วขับไปชนผู้อื่นจนเสียชีวิตค่ะ ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 200,000 บาทค่ะ และให้ศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ทั้งนี้มีการเพิ่มวรรค 5 นะคะ ของมาตรา 160 ตรีด้วยนะคะ คุณผู้ฟังว่า ถ้าผู้กระทำความผิดตามวรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 หรือวรรค 4 เป็นการขับขี่รถยนต์สาธารณะ หรือรถจักรยานยนต์สาธารณะ หรือเป็นการขับขี่รถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารเพื่อสินจ้าง ผู้กระทำต้องระวางโทษสูงกว่าที่กำหนดอีก1 ใน 3 ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ยังมีกรณีของการขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง หรือไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย จะมีโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาทค่ะ ซึ่งจากเดิมปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ กรณีขับรถย้อนศร จอดรถในที่ห้ามจอด ขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ โดยไม่สวมหมวกนิรภัย ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ซึ่งเดิมปรับไม่เกิน 500 บาทค่ะ คุณผู้ฟัง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันหวังว่าคุณผู้ฟังคงพอจะทราบเกี่ยวกับสาระสำคัญของพระราชบัญญัติจราจรทางบก ฉบับที่ 13 พศ 2565 กันพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งด้วยเวลาที่มีอย่างจำกัดนะคะ ดิฉันอาจจะนำเสนอได้ไม่ครบถ้วน ต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ทางรายการขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่ะ และขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามเพจรายการตราชูคู่ชาวบ้านทาง Facebook ที่มีภาพโปรไฟล์สีม่วงด้วยนะคะ หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube โดยค้นหาด้วยการพิมพ์คำว่าตราชูคู่ชาวบ้านค่ะ และตอนนี้ดิฉันสาลินีผู้รุ่งเรืองผล คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ